สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถเก๋งสวยๆหนึ่งคันนะครับนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบ นะครับนี่ สีสันสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับล้อใหม่แม็ก ที อี สามสิบเจ็ดขอบสิบห้านะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ สีสันสวยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ซื้อไปใช้งานขับขี่เล่นๆ สบายๆ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ เกียร์ธรรมดาขับสนุกนะครับคันนี้ เอาไปเลยราคาเบาๆนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ อ่าภายนงภายในสวยสะอาดนะครับนี่นะ เอาไปใช้งานครับราคาเบาๆนะครับนี่ อ่ะชมสีรอบคันนะครับ สีรอบคันสวยๆเลยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆเครื่องดีขับดีนะครับ เครื่องดีเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ที่สำคัญแอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้นะครับ เอาไปขับเล่นๆนะครับขับเท่ๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ อ่าพวงมาลัย power กระจกมือหมุนแอร์เย็นฉ่ำเกียร์ธรรมดานะครับ รถขับดีเครื่องดีนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะ เอาไปเลยราคาเบาๆนะครับ เอาไป หกหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ รถเดิมๆนะครับ ห้องโค้งเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีชนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ เดิมๆฝากระโปรงเดิมๆมอกอยู่ครบนะครับนี่ นะ เดิมๆเลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เอาไปขับเอาไปขี่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ซื้อไว้ขับเล่นนะครับ รับส่งลูกหลานไปโรงเรียน ขับขี่ทางไกลได้วิ่งทางไกลได้ภาษีขาดแล้วนะครับ ไปต่อเองนะ หกเจ็ดกันยานะครับ ภาษีนะ อ่าเอาไปนะครับหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สนใจก็ดูรถอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหกหกสามนะครับนะ โอเคนะครับ สีสันสวยนะ สีดำสวยๆนะครับ มีริ้วรอยบ้างไม่เยอะนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาไปเลยนะครับหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่าไฟนงไฟหน้าใสๆนะครับ กบน้อยกบน้อย โอเค ท่านใดสนใจก็ทักมาโทรมาสอบถามได้เลยครับนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบ นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องดีขับดี แอร์เย็นฉ่ำสีสันสวยนะครับเล่มเอกสารมีให้นะครับเล่มเอกสารมีให้นะ เอาไปโอนได้รับประกันการโอนทุกจังหวัดนะครับนี่ โอเค โอเคครับ สนใจก็ ศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหกหกสาม ครับ ทักมาโทรมานะครับ เพจอ้วนรถยนต์มือสองเมืองพลนะครับ เพจอ้วนรถยนต์มือสองเมืองพลนะครับ โอเคนะครับ สนใจทักมาโทรมาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณครับ